สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำกระท้อนแช่อิ่มค่ะ เอฟ ซี ของมาแพรจัดให้ค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ คืนเดียวกินได้เลยค่ะ ฉ่ำเข้าเนื้อเปรี้ยวหวานอร่อยสุดๆเลยนะคะ พร้อมเคล็ดลับทำยังไงให้กระท้อนไม่ดำค่ะ ขาวจั๊วะสวยน่าทานนะคะ ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำกระท้อนแช่อิ่มก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมไว้ก่อนนะคะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นเปิดเตาค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายดีค่ะ พอทุกอย่างละลายดี จากนั้นก็ต้มต่อจนหม้อเดือดนะคะ พอหม้อเดือดพักคลักๆแบบนี้นะคะ จากนั้นปิดเตาค่ะ ปิดเตาพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ พอเย็นสนิทเดี๋ยวเราค่อยนำไปแช่อิ่มกันค่ะ การทำกระท้อนแช่อิ่มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของกระท้อนกันค่ะ กระท้อน เลือกพันธุ์ที่ลูกใหญ่ๆ เนื้อฟูๆนะคะ ลูกใหญ่ๆสดๆแบบนี้ค่ะ มีลูกนี้เกือบโลเลยนะคะ แปดเก้าขีดค่ะ ใหญ่ๆมากเนื้อจะได้ฟู แต่ถ้าเกิดใครใช้กระท้อนแบบบ้านๆก็จะเปรี้ยวมากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะทำก็ต้องเลือกกระท้อนที่เนื้อฟูๆค่ะ เตรียมน้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ ใครจะใส่เกลืออย่างเดียวก็ได้ แต่พอจะใส่เกลือกับมะนาวด้วยนะคะ ใช้แช่ได้ทุกอย่างค่ะ สูตรเนี้ย จะเคล็ดลับทำให้ขาวจั๊วะนะคะ จากนั้นก็คนให้เกลือละลายดีค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปอกกระท้อนนะคะ ตัดหัวออกค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดปอกผลไม้ค่ะ ฝานปอกเปลือกออกให้เกลี้ยงนะคะ จากนั้นก็ รีบนำแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวค่ะ จะได้ไม่ดำนะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะแช่ไว้ในน้ำเกลือน้ำมะนาวเนี่ยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ให้ยางออกดีค่ะ พอเราดองครบเวลา สอง ชั่วโมงแล้ว จากนั้นเราจะนำกระท้อนเนี่ยค่ะ ไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงนะคะ พอเรานำไปล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะนำมาบั้งค่ะ ใครจะแช่เอาแค่เนื้อแช่อิ่มก็ได้นะคะ แต่วันนี้แพรจะแช่ทั้งเนื้อทั้งเม็ดค่ะ ใช้มีดเล็กๆค่ะ บั้งไป ใครจะบั้งเล็กบั้งใหญ่มากน้อย แล้วแต่ตามชอบนะคะ วันนี้กระท้อนแพรวสวยมากๆค่ะ ลูกใหญ่เนื้อฟู ไม่เปรี้ยวมากนะคะ บั้งไปค่ะ ใครจะบั้งเล็กใหญ่มากน้อยตามชอบเลยค่ะ ใครจะแกะเอาแต่เนื้อก็ได้ค่ะ เอาเม็ดออกก็ได้นะคะ เอาเฉพาะเนื้อไปแช่ก็ได้ แต่วันนี้แพรจะทำแบบแช่ทั้งลูกค่ะ พอเราบั้ง เรียบร้อยนะคะ จากนั้น เตรียมใส่ภาชนะที่เราจะใช้แช่อิ่มค่ะ วางตรงก็ได้ วางขวางก็ได้นะคะ จากนั้นเทน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้พักให้เย็นสนิทก่อนนะคะ เทใส่ลงไปค่ะ เทใส่ให้ท่วมกระท้อนนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ปิดฝานำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ หนึ่งคืนก็ทานได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบหวานๆมากกว่านี้ก็สองคืนสามคืนแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ กระท้อนแช่อิ่มของเราก็แช่ครบเวลาหนึ่งคืนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันค่ะ นี่ฉ่ำเข้าเนื้อแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะเอาหวานกว่านี้ก็สองวันสองคืนสามวันสามคืนแล้วแต่ตามชอบนะคะ ส่วนแพรนี่ชอบเปรี้ยวหวานค่ะหนึ่งคืนกำลังดีนะคะ ช่ำๆค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ทานก็แช่ แล้วก็เก็บในตู้เย็นเนี่ยค่ะ เก็บได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ไม่เสียค่ะ ลองไปทำดูนะคะ กระท้อนแช่อิ่มของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะนี่แช่อิ่มแค่หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ วันเดียวก็กินได้เลยค่ะ ฉ่ำเข้าเนื้อค่ะ เปรี้ยวหวานอร่อยสุดๆเลยนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับการเลือกกระท้อนมาใช้ด้วยนะคะ วันนี้แพรเลือกกระท้อน ห่อปุยฝ้ายเนื้อจะฟูนุ่ม เปรี้ยวอมหวานไม่เปรี้ยวมากค่ะ หนึ่งคืนทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้กระท้อนแบบบ้านๆเปรี้ยวมาก ต้องดอง สองสาม วันนะคะ แล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ